ออกเรื่องมากไป <laughs> วันนี้ก็คงจะ ต้องเริ่มเข้าเรื่องเลย ที่ พยายาม พูดออกนอกเรื่องนั้น เพราะว่า ไม่ต้องการให้นักศึกษาทุกๆคนเครียด ต้องการจะให้เป็นสมาธิ ในเวลาที่ หลวงพ่อพูด เพราะว่า เวลา ทำไตเติ้ล ขึ้นต้น แต่ธรรมดามันก็จะต้องมี เวลาที่จะลงงานทำอะไรสักอย่าง เอะอะทำเลยมันก็ไม่ได้ มันต้องมีไตเติ้ลก่อน เพราะว่า ไตเติ้ลนั้นเขาทำไว้ทำไม ไตเติ้ลนั้นเขาทำไว้เพื่อ กระตุ้น อะไรสักอย่าง หรือว่าเพื่อ ให้เกิดความสนใจ <coughs> เพราะฉะนั้น ก่อนแต่ที่จะถึงข้อที่ห้าอากาศ ก็ยังไม่พูด เหมือนกับในที่เขียนไว้ก่อน จะพูดถึงว่า อากาศเนี่ย มัน มีอยู่สอง อากาศ มีอยู่สองอากาศ อากาศในตัวของเรา และก็ อากาศนอกตัวของเรา ทีนี้อากาศนอกตัวและอากาศในตัวเนี่ยมันจะมีความสำคัญ ไม่ยิ่งหย่อนกว่ากัน ถ้าหากว่า อากาศ ภายนอกไม่ให้หรือมันไม่ปกติ อากาศภายในการหายใจของเราเนี่ย เขาเรียกว่าอากาศภายใน มันก็จะไม่ปกติเหมือนกัน และ ในการที่ไม่ปกติ ทั้งสองอย่างนี้ มันกระทบกระเทือนถึงใจ เพราะว่า ใจนั้น อาศัยร่างกาย เมื่อ มันเกิดกระทบกระเทือน ใจก็ได้รับการกระทบกระเทือนด้วย จึงมาเกี่ยวข้องกับเรื่องของสมาธิว่า เมื่ออากาศมันกระทบกันแล้ว ใจได้รับการกระทบแล้ว การจะทำให้เกิดเป็นสมาธิเกิดความยากเย็นขึ้นมา เสียเวลา เสียการเสีย เวลาเหน็ดเหนื่อยอะไรต่ออะไรทิ้งไปเปล่าๆเมื่อสมัยที่ พระพุทธเจ้าของเราทรมานกาย มีอยู่ตอนหนึ่งที่ ทรมานเกือบจะหาชีวิต เกือบจะหมดชีวิตก็คือการกั้นลมหายใจ การกั้นลมหายใจนั้นเพื่อ จะให้กิเลสมันหมด เพื่อจะทรมานให้ร่างกายนี้รู้ความทุกข์ว่า มัน จะตายแล้ว คนมันจะได้รู้ความทุกข์ไอ้มันสุขสบายอยู่อย่างเนี้ยไม่รู้จัก เห็นทุกข์ เพราะฉะนั้นกั้นลมซะเลยอย่างนี้ ทีนี้กั้นลมถ้าหากว่ากั้นธรรมดาอึดๆมันก็ไม่ใช่การทรมาน ก็จะกั้นไปถึงว่า เกือบจะไม่ได้หายใจ จนกระทั่ง ล้มลงหมดสติ ในเวลานั้น ในคัมภีร์ท่าน เขียนเอาไว้ว่า เมื่อกั้นลมหายใจถึงที่สุดได้หมดสติล้มลงไป เมื่อพระองค์ฟื้นคืนมา จึงมาคิดได้ว่า ทำอย่างนี้มันไม่ถูกซะแล้ว อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้น เวลาที่คนจะทำสมาธิ จึงจำเป็นต้องมีอากาศที่สมดุลกัน ระหว่าง อากาศภายนอกและอากาศภายใน <coughs> ทีนี้ มาพูดนอกประเด็นอีกนิดหนึ่งว่าการหายใจเข้าเนี่ย เวลาที่เราหายใจเข้าเนี่ยมันจะต้องเป็นการหายใจที่มีความรุนแรง ถ้าหากว่าไม่รุนแรงนี่มันเข้าไปไม่ได้ ต้องมีการใช้แรงทีนี้เมื่อลมหายใจเข้าเกิดความรุนแรง ไอ้ตอนที่จะออก ก็จะต้องมีแรงดัน ที่จะให้ลมหายใจนี่มันออกมาได้ ถ้าแรงดันไม่พอนี่ลมมันไม่ออก ก็ตายเพราะฉะนั้นในแรงดันอันนี้จึงต้องใช้ แล้วมนุษย์เนี่ย เขาใช้แรงดันนี่ตลอดอายุไข เราจะมีอายุกี่ปีก็ได้ แต่แรงดันอันนี้ต้องมี ถ้าแรงดันอันนี้ไม่มีแล้ว ลมหายใจมันไม่ออก เพราะฉะนั้น พลังงาน หรือ สิ่งที่เราต้องใช้ พลังงานตัวนี้ มันก็จะ ต้องมี พลังสะสมกำลังเอาไว้จนกว่าจะ ชีวิตหาไม่ เพื่อที่จะเอามาดัน ลมหายใจนี้ให้ออกไปได้ จึงถือว่า มีระยะมีเวลา ว่ากำลังอันเนี้ยจะมีถึง80ปี90ปีหรือ50ปีอะไรก็สุดแล้วแต่ มันก็จะหมดกำลังดันแล้ว เพราะฉะนั้น เวลาที่คนทำสมาธิเนี่ย เราจะมีความรู้สึกอันหนึ่งว่า ไอ้กำลังแรงดันนี่มันน้อยลงไป กำลังแรงดันน้อยเพราะว่า ไอ้ความนึกความคิดหรือ ไอ้สิ่งที่จะต้องไปยึดถืออุปทานต่างๆนี่มันก็ค่อยหดตัวไป พอหดตัวไปแล้วมันก็รู้สึกตัวเบา รู้สึกสบาย อันนี้จะต้องเข้าใจว่า สมาธิได้ช่วยแรงดัน หรือได้ช่วย ให้เกิดลมหายใจเนี่ย มีความสะดวกขึ้น เราจะเห็นคนที่เขาจิตกำลังสงบอย่างเงี้ยหายใจระรวยระรวยนิดๆไม่เหมือนกันกับเรามีอย่างนี้ หายไปเลยอย่างเงี้ยอันนี้เราต้องใช้กำลังเยอะอย่างเงี้ยพอเวลาถึงเวลานั้นแล้วเขาเรียกว่า ใช้กำลังลดลงไป อันนี้เป็นส่วนหนึ่ง ที่ชะลอ หรือว่า ทำให้ไอ้กำลังแรงดันนั้นใช้อายุได้ยืดขึ้นไปอีก ยืดมากกว่าคนที่ไม่มีสมาธิ แล้วคนที่มีสมาธิเนี่ย มันได้ลดไอ้ความไอ้ต้องใช้ กำลังตัวนี้ในขณะที่เขาทำสมาธิ เพราะฉะนั้น จึงมี ข้อหนึ่งว่า ถ้าหากว่า ผู้ใด สามารถ บรรลุ อิทธิบาทสี่ อิทธิบาทคือ <coughs> ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา สี่ประการเนี่ย ถ้าบุคคลผู้ใดบรรลุ หมายความว่า ทำให้สำเร็จ ไอ้การที่จะหายใจเนี่ย มันจะ มีความเบาอยู่ตลอด ก็จะยืดชีวิตไปได้หลายร้อยปี <coughs> อันนี้ไม่ได้พูดเอง แต่ว่าในคัมภีร์พระไตรปิฎกพูดไว้อย่างนั้น อันนี้พูดนอกเรื่องแต่ว่ามันก็อยู่ในเรื่องนี้ แต่ว่าในเรื่องนั้น การบำเพ็ญสมาธิอากาศ เป็นทั้งคุณและโทษ จึงมีคำว่าอุตุสปายะ อุตุแปลว่าอากาศอย่างที่เขาใช้คำว่าอุตุนิยม ให้กรมอะไรนะกรมอุตุนิยมอย่างเงี้ย ก็เขาก็มา ขโมยเอาไปจากบาลีนี่ อุตุแปลว่า อากาศ ทีนี้สปายะมันก็คือสบายนั่นแหละแต่เอาตัวปอปามาใส่ซะ ก็เลยเป็นสปาย ที่จริงแล้วมันไม่ใช่สปายที่ไปคอย เป็น CIA อะไรอย่างนั้นนะ แต่ว่าสปายอันนี้กลายเป็น ตัดหางออกให้หมดเขาเรียกว่าสบาย ก็คืออากาศสบาย อากาศสบายจึงทำสมาธิให้เกิดได้ อย่างอากาศหนาวจัดจนเป็นน้ำแข็งขืนไปนั่งสมาธิ ก็ต้องเกิดทุกขเวทนาจนถึงแก่ความตาย ไปนั่งอยู่ในหิมะ อย่างเก่ง นั่งได้30 นาทีนี่ถือว่าเก่งยอดเยี่ยม แต่หากว่า นั่งนานไปนานไปนี่ไอ้ตรงรูจมูกเนี่ย ที่เราหายใจเนี่ยมันจะเป็นน้ำแข็งเข้าไปเกาะ เกาะไปเกาะมาเกาะไปเกาะมาเลยอุดรูจมูกเลย อย่างเงี้ยแล้วก็ตายอย่างนี้ เพราะฉะนั้น เวลาที่หลวงพ่อไปนั่งบนน้ำแข็งที่ประเทศแคนาดา ก็เอา30 นาที ไม่เอาเกินนั่นนะไปเดี๋ยวน้ำแข็งจะมาจุก บอกว่าเอาแค่นี้ลองดู ทีนี้ว่าถึงความเวิงว้าง แห่งหุบเขา ในประเทศที่ไม่ร้อนไม่หนาวนั้น เราก็หายากแต่ประเทศไทยเราหาได้ ด้วยเหตุนี้เอง จึงมีการบัญญัติให้พระจำพรรษาเพราะว่า นอกพรรษานั้น เดินไปไหนมาไหนได้เพราะฝนไม่ตกในฤดูที่ ฝนมันตกมากก็อย่าไปเที่ยว ไปเที่ยวแล้วมันจะไม่ได้ผลอะไร อย่างที่ ประเทศหนาวอย่างแคนาดาเนี่ย เขาก็มีฮีตเตอร์ เราก็ปรับอากาศได้ตามสบายตามความต้องการของร่างกาย อย่างประเทศเรา เอาฮีตเตอร์มาใส่ไม่ได้ก็ต้องเอา air condition มาใส่ เพื่อจะปรับ อากาศนี้ให้พอดีกับร่างกาย ก็เป็นสถานที่เหมาะที่สำหรับที่จะบำเพ็ญสมาธิเพราะไม่ทำให้กระสับกระส่าย เพราะอากาศนั้นเป็นส่วนสนับสนุนให้เกิดสมาธิอย่างมาก อากาศสนับสนุนอย่างไรเช่นเมื่ออากาศไม่ดีมันก็อึดอัดพออากาศดีเราก็นั่งสบายอย่างนี้ ดังที่ได้ไตเติ้ลไว้แล้วว่า อากาศภายนอกและอากาศภายในเนี่ย มันจะมีการ ที่ว่าสัมพันธ์กัน แล้วก็สัมพันธ์กันในการที่เหมาะสม ไม่ใช่ว่าอากาศภายในแก้อากาศภายนอกดีมีแอร์เท่าไหร่อย่างเนี้ยอากาศภายในไม่ดี ร่างกายมัน ไม่ไหวแล้วอากาศ จะดีสักเท่าไหร่เนี่ยมันก็สู้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันต้องดีด้วยกันทั้งสอง อย่างไรก็ตาม ยังมีบางคนที่จะหาความอึดอัดเหล่านี้มาเป็นเครื่องทรมานตน เพื่อหาหนทางให้คิดถึงความตายเห็นชัดและจะได้กดกิเลสไว้ส่วนหนึ่ง แต่ในกรณีนี้ผลที่ออกมาก็ได้ แต่มันได้ไม่ถาวร บางทีก็คิดว่า เรามาทำสมาธิจะมานั่งอยู่สบายยังไงทรมานมันให้เต็มที่แต่แทนที่จะได้ เลยเสีย อย่างนี้เป็นต้นเพราะอะไรจึงเสีย เพราะว่าการตรากตรำที่ อากาศไม่สมดุลกันนั้น จะเกิด ความชำรุดของร่างกายอันนี้เพราะร่างกายอันนี้ไม่ใช่ง่ายที่เราจะได้มา กว่าจะเป็นร่างกายกว่าจะมาถึงวันนี้ ก็ไม่ง่าย เรื่องอะไร เราจะไปทำให้มันชำรุดซะก่อน คนที่ มีความประสงค์ดี อยากจะให้ คิดถึงความแก่ความตาย อดอาหารบ้างทรมานกายบ้าง สิ่งเหล่านี้ มันทำให้ร่างกายชำรุดทรุดโทรม เมื่อร่างกายชำรุดทรุดโทรมแล้ว เราจะมาทำสมาธิมันก็ไม่ไหวเหมือนกัน เพราะฉะนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ทรงละวิธีที่ไม่ถูกต้อง แล้วก็บำรุงร่างกาย ให้บังเกิดสุขภาพดีจึงได้บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณในที่สุด รวมความแล้วก็คือว่า เราจะต้องให้อากาศภายนอกและอากาศภายในสมดุล ให้เกิดสุขภาพกาย สุขภาพกายมีขึ้นมาแล้วจึงจะส่งเสริมให้พลังใจนี้เกิดขึ้น ให้พระพุทธเจ้าได้บรรลุ ถ้าจะพูดไปอากาศนี้เอง ที่ทำให้บุคคลมีชีวิตหายใจเข้าออกอยู่ตลอดเวลา การหายใจนั้นคือ การมีชีวิตการหมดลมหายใจนั้นก็คือหมดชีวิต การกำหนดลมหายใจเข้าออกชื่อว่าทำสมาธิชนิดหนึ่ง ลมอากาศที่หมุนเวียนอยู่ในร่างกายนี้มีส่วนสำคัญ ที่จะให้อวัยวะต่างๆไม่เน่าเสีย ในร่างกายนี้ถ้าอากาศหมุนเวียนในร่างกายไม่มีหมายถึงความบกพร่อง จะเป็นแหล่งของโรคภัยไข้เจ็บ คำว่าฟอกอากาศ หมายถึงทำอากาศ ให้สะอาดภายในร่างกายจึงเป็นส่วนสำคัญ การทำสมาธิทำจิตให้เงียบแล้ว ถือว่าฟอกอากาศให้บริสุทธิ์ คือหมายความว่า คำว่าฟอกอากาศให้บริสุทธิ์นั้น ก็เหมือนกันกับคนที่ ทำสมาธิ เข้าไปถึงความสงบปล่อยวางอารมณ์ต่างๆได้แล้วเนี่ย มันก็จะเกิดความเบา ตัวของเราที่จริงอ่ะ มันไม่ได้เบาหรอก แต่พอเวลา เราฟอกอากาศด้วยสมาธิแล้วเนี่ยตัวของเราก็เลยกลายเบาขึ้น เหมือนอย่างเมื่อวานนี้ ผู้ที่ถามว่านั่งสมาธิ คนตั้งหลายร้อยท่านอยู่คนเดียว นั่นคือได้ฟอกหมายความว่าฟอกอากาศ ในใจมันเกิดความบริสุทธิ์ขึ้น ขณะที่เกิดอารมณ์รุนแรงหรือเกิดความฟุ้งซ่าน สติอารมณ์ หมายความว่ากำกับ ฟุ้งซ่าน สติอารมณ์ไม่ไหว แสดงว่าพิมพ์ตก หนังสือนี่ก็พิมพ์ตกได้เหมือนกัน ขณะที่เกิดอารมณ์รุนแรงหรือเกิดความฟุ้งซ่านสงบ สติอารมณ์ไม่ไหวเหล่านี้อ๋อ ไม่ตกไม่ตก ของเขาถูกแล้วคือหมายความว่าสงบสติอารมณ์ไม่ไหว จะปรากฏให้เห็นว่าอากาศถ่ายเทภายในร่างกายจะเกิดความขัดข้อง ปรากฏการณ์นี้คือหน้าแดงปวดหัวอึดอัด แล้วก็พูดต่อไปอีกว่าจมูกก็ฉุนอย่างนี้ พอเวลาโมโหก็จริงๆนี่มันชุยออกมาจมูกได้ ทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรแต่จมูกก็ฉุนด้วย สิ่งปรากฏนี้ทำให้อากาศเป็นพิษเพราะอากาศนี้มีอยู่ทุกอาณูในส่วนของร่างกาย ถ้ามันเกิดการ ขัดข้องหรือเกิดอากาศวิปริตทำให้หลายๆส่วนต้องเสียหาย ไปตามความเครียดแต่ละครั้ง ดังนั้นอารมณ์การคิดรุนแรง จึงเป็นอากาศภายในณที่นี้เราจะต้องเข้าใจตัวเราให้ดีให้ถูกต้องแม้ว่าเราจะระงับอารมณ์ไม่อยู่หรือเราอาจจะจำเป็นต้องใช้อารมณ์ต่างๆเหล่านี้ซึ่งเป็นธรรมชาติที่เราจะต้องประสบเราก็จะต้องรู้จักผ่อนปรนไม่ให้มันเกิดร่ำไป โดยเหตุชนี้เอง มนุษย์ทั้งหลายจึงต้องมีสมาธิคือความเครียดเนี่ย หรือว่าความโกรธเนี่ย ให้มันเกิดมากนักไม่ดีแต่ไม่เกิดเลยก็ไม่ดีเหมือนกัน บางครั้งก็ปล่อยให้มันฉุนซะบ้าง มันจะได้คลายออกมาไม่ได้เก็บกดไว้ข้างใน คนที่เก็บกดไว้ข้างในนั้นน่ะ มันยิ่งหมักหมมพอหมักหมมเข้าแล้วเนี่ย มันก็เกิดโรค เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยจะเป็นคนที่เก็บกด โกรธใครก็ทำใช่โกรธใครก็ทำใช่แท้ที่จริงข้างในเกือบแย่แล้วอย่างเงี้ย นั่นแหละพิษมันเข้าไปนอนเนื่อง ออกปล่อยออกมาซะได้ดีแต่ว่าปล่อยออกมาอย่าถึงตบถึงตีกันก็แล้วกันไม่เป็นไร เพราะสมาธินั้นจะบำรุงเลี้ยง อากาศภายในตัวของเราโดยการกำจัดมลพิษของอากาศนี้ได้ อย่างที่ว่าในปัจจุบันเนี่ย โลกของเราเนี่ยเขากำลังรณรงค์มลภาวะที่เกิดขึ้นทั่วทุกมุมโลก อันจะทำให้โลกนี้เกิด มลพิษอย่างหาประมาณไม่ได้ เป็นภัยต่อมนุษยชาติต่อโลกนี้อย่างยิ่ง และเป็นอันตรายต่อโลกมาก ซึ่งจะทำลายความสุข ของมนุษย์ อย่างมากมายหากไม่ช่วยกันยับยั้งมลพิษต่างๆแต่มนุษย์ในยุคปัจจุบันก็รู้เท่าต่อเหตุการณ์นั้นนี้ จึงได้ตั้งองค์กรโลก องค์กรขึ้นในโลกเช่นโครงการ Sing Is ถูกหรือเปล่า <laughs> คือความห่วงใยต่อโลกเพื่อรณรงค์แก้ไขมลพิษ ก็พอ จะเห็นทางเป็นผลขึ้นมาบ้าง เราพูดกันถึงมลพิษในเขตพระโขนงเราเนี่ย ตั้งแต่พระโขนงไป ถึง ซอย อะไร เลยซอยอ่อนนุชไปหน่อยซอย49อะไรอย่างเงี้ย เวลานี้มันเข้าจุด90อะไรอย่างเงี้ยไม่เหลืออีก10เดียวก็จะเกิดอันตรายแล้ว อย่างเนี้ย ไอ้มลพิษอันนี้มันก็ทำลายมนุษย์เพราะว่ามนุษย์เป็นผู้สร้างขึ้นมาเช่นอย่างขยะ เช่นอย่างแม่น้ำเช่นอย่างอะไรอย่างเนี้ย ส่วนมลพิษในร่างกายมนุษย์เรายังไม่ได้มีการรณรงค์หาทางแก้ไข เพราะมลพิษนี้มีความสำคัญต่อมนุษย์โลกเช่นเดียวกับ มลพิษโลกหรืออาจจะสำคัญกว่าด้วยซ้ำ เนื่องจากมลพิษในร่างกายมันประสานกับจิตใจ เพราะเมื่อถูกมลพิษอากาศภายในกดดัน จะแสดงออกมาด้วยการขาดสติสัมปชัญญะ ความยับยั้งชั่งใจได้ลดฮวบฮาบลง ย่อมจะทำให้โลกนี้วุ่นวายไม่สงบสุขได้ อันอาจจะก้าวไกลไปถึงสงครามโลกสงครามศาสนาสงครามเศรษฐกิจ นี่แหละคือภัย อันตรายของมลพิษภายในร่างกายของมนุษย์ทั้งหลาย ก็ย้อนกลับมาพูดกันถึงเรื่องอากาศกันอีกนิดหนึ่งตอนจบ สำหรับเรื่องอากาศนั้น ความหนาวเกินไปความร้อนเกินไปทำให้เสียสุขภาพ ในที่นี้จะต้องหาอากาศที่เหมาะสม ในปัจจุบันได้มีการปรับอากาศหนาวก็มีฮีตเตอร์ร้อนก็มี air condition ทั้งนี้เพื่อปรับอากาศให้ถูกตามสุขลักษณะอนามัย เหมาะแก่ร่างกายนั้นเป็นความถูกต้อง ในการบำเพ็ญจิตนี้มีความสำคัญแก่เรามากเพราะความสุขจะเกิดขึ้นที่ใจ หากจิตใจว้าวุ่นก็หาความสุขไม่ได้ เมื่อจิตใจมันวุ่นแล้วมันก็ไม่มีความสุข แม้ว่าคนนั้นจะมีเงินทองทรัพย์สินสมบัติมากมายเพียงใด ถ้ามีความว้าวุ่นไม่สงบใจแล้วก็เป็นอันว่า ไม่มีความสุขก็เป็นอันว่า ทรัพย์สมบัติทั้งหลายเหล่านั้น ไม่มีความหมายดังนั้น การลงทุนเพื่ออากาศเหมาะสมนั้นเป็นการสมควรอย่างยิ่ง แม้จะสิ้นเปลืองเพราะเราลงทุนในการหาทรัพย์สินสมบัติมา ก็ต้องการความสุขถ้าจิตไม่สงบจะหาความสุขได้อย่างไร ด้วยเหตุนี้ ผู้ที่มีความเข้าใจ จึงหาทางปรับอากาศให้เหมาะสม ในทุกกาลเวลาเพื่อหาความสงบ เพราะกาลเวลาเป็นสิ่งที่มีค่า ค่าของกาลเวลาคือ พยายามหาหนทางทำความสงบ หาหนทางทำความสงบให้ได้เป็นการดีที่